สวัสดีครับ ผมมุสินเรืองวุฒิครับ นี่ไม่ใช่ภาพซิกแพคของผมหรอกนะครับ แต่ว่ารับรองว่าภายในของผมเนี่ย แข็งแรงไม่แพ้ในรูปนี้ครับ เพราะว่าผมมี Two Up by Turbo Max ครับ เป็นสองประสานของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณค่าต่อคุณสุภาพบุรุษทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับ ลดไขมันในเส้นเลือด ลดความเครียด ทำให้คุณนอนหลับสบายและที่สำคัญเนี่ย สิ่งที่คุณอยากจะให้เพิ่มมันจะเพิ่มขึ้นมาครับ ประสิทธิภาพของสมองความจำนะครับทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย รีแลกซ์และที่สำคัญเนี่ย สมรรถนะของคุณสุภาพบุรุษที่คุณอาจจะแอบมีความกังวลเนี่ยมันจะไม่มีอีกต่อไปครับ เพราะคุณจะ แข็งแรงขนาดนี้นะครับ ผมอายุ สิบสาม แล้วแต่ว่า ความกังวลในเรื่องนี้ ไม่มีอีกเลยครับ เพราะผมมี Two Up by Turbo Max สนใจ ลองดูนะครับ รับรองว่าเจ๋งจริง
Turbo Max by แม็กม่า